เราจะให้ดูอะไร ลมแรงฝนแรงจนยอดองุ่นน่ะหักออกจากต้นเลยจ้ะ โอ้ยยังเสียดายเลย ยอดยังยาวเลย หักออกจากต้นจ้ะ เราจะให้ดูต้นองุ่นของแหววนะ ไม่รู้หักออกจากกิ่งตรงไหน ลมมันแรงจ้ะ เราจะดูซิว่าหักออกจากตรงไหนเนาะ เราหาไม่เจอว่าอยู่ตรงไหน อ๋อ ตรงนี้จ้ะ ตรงนี้หรือเปล่า กิ่งมันหักออก ฝนตกแรง ลมแรงด้วย กิ่งยังยาวเลย ลมแรงจ้ะ โอ้ยยังเสียดายเลยอ่ะตัว กิ่งยังยาว กิ่งใหญ่ด้วย หักเฉยเลย เราจะให้ดูองุ่นเป็นดอกด้วยจ้ะ เราจะให้ดูจ้ะ เป็นดอกเหรอ ออกดอกด้วยจ้ะ ไม่รู้ว่าจะเป็นลูกหรือเปล่านะ เราจะให้ดู กิ่งยังยาว กิ่งยังใหญ่เลย แต่กลัวกิ่งมันหักอีกจ้ะ เพราะว่าลมแรงฝนตกแรงวันเนี้ย สวัสดีจ้า วันนี้แบบมาอีกแล้วเนาะแบบมาแป๊บๆจ้ะ เด็กๆ วันนี้หลานสาวแบบมานอนที่บ้านด้วยจ้ะ เราเพิ่งไปสั่งออเดอร์พิซซ่ามาให้เด็กๆเขากินกันจ้ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเด็กๆเขากินพิซซ่าหนาอะไรกันดู วิ่งผ่านไม่เข้ากล้องจ้ะว่านี่ไม่อยากเข้ากล้อง เราสั่งพิซซ่ามา2กล่องจ้ะ มาให้เด็กๆเขากินกัน เด็กๆไม่เข้ากล้องจ้ะ ให้เห็นแต่มือก็พอ น้องอลิเซียเอาไปแล้ว เค้กแลนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ หลานสาวแบบมานอนบ้านอีกแล้วจ้ะ มานอนแทบทุกอาทิตย์จ้ะ ไปแล้ว น้องเจนาต้าจ้ะไม่ออกกล้อง ไปนั่งกินอยู่ห้องใต้ดินจ้ะ เด็กๆ ตอนนี้แบบนั่งกินพิซซ่าอยู่คนเดียวจ้ะ อยู่ในห้องครัวเนาะ เด็กๆเขาไปนั่งกินอยู่ห้องใต้ดินกัน นั่งดูทีวีกันอยู่ห้องใต้ดิน เราก็เลยนั่งกินอยู่คนเดียว อร่อยจ้ะอร่อย เสียงกรีดกราดกรีดกราดกันอยู่ห้องใต้ดิน เด็กๆเขาเล่นกัน แบบเป็นคนที่ชอบกินพิซซ่าหน้าชีสขาวเนาะแล้วก็ใส่มะเขือเทศซุดลงไปด้วยจ้ะ หั่นเป็นแว่นๆแบบชอบมากๆเลยพิซซ่าหน้าเนี่ย สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า วันนี้แววมาอีกแล้วเนาะแววมาแป๊บๆจ้ะแววเรากับเด็กๆจะมาเล่นเกมกัน เดี๋ยวยังไงตามมาเล่นเกมก็แววแล้วก็เด็กๆกันจ้า ไป girls.
Alright, so I'm going first.
Oh.
One or move backward one. I put it like that.
อือ
Wait, no, she's 10.
Look at Smokey.
She's sitting in the box.
Oh yeah, it's my turn now.
She's sitting in what?
In the box.
Oh, I already got my.
Does she always sit in a box?
Okay. Sorry. Take a pawn from the start and switch places with an opponent, then bump the opponent back to start and move forward four. Okay. So wait, I forgot how.
Mm-hmm.
Okay, so take this.
Move.
This is kind of confusing for me.
Mm-hmm.
Wait, do I just move one then?
Yeah.
Yeah.
Which color are you? Red? Right, just
Okay.
move one.
ถึงคิวแหววแล้วจ้ะ เราจะอ่านในการ์ดนี่เขาบอกให้แหววเดินไป8ช่อง
Move forward 8.
Oh, I think, wait, is this kind of, I don't know what the game is called.
I go this way. Okay, 8 wait.
I think I might know how to do this now.
1 2 3 4 5 6 7 8.
My turn.
Actually, I think I might know how to do this now.
I can't believe you never played Sorry before.
Move backward. Backward 4.
Wow,
1, 2, 3, 4.
wow.
Right.
Wow, wow, wow.
<laughs>
7, 8, 9, 10, 11, 12. Oops!
ดูท่าทางเราเหมือนแหววจะชนะเลยจ้ะดูของแหววเหลืออีกอันเดียวแหววก็ชนะหรอก
Your turn.
ถึงคิวแหววแล้ว จ้ะ
Please don't get a one. Please don't get a one.
She's not gonna get a one.
ไม่ใช่
It's 8.
อ๋อเขาให้เดินไปข้างหน้า8ตัวแล้วเหลือแค่ให้เดินแค่ตัวเดียวจ้ะแหววก็ชนะ
Oh, I can't get you out.
มาดูคนชนะของเกมจ้ะ
I knew I would lose at this game.
วัน เย้แหววชนะแล้ว <laughs> ดูหน้าเด็กๆดูหน้าเด็กๆ
My bangs messed up.
แวว ชนะจ้ะ
Can we still play this?
Yeah.
มาดูหน้าของเด็กๆจ้ะพอเห็นแววชนะดูชนะนะ
Not even fun anymore.
นางบอกว่าไม่สนุกเลยแม่ชนะ
She's broken.
There's a spider!
She's dead. Get up.
ลีเซีย
Hey, give me back my phone.
เกมเมื่อตะกี้แวว ชนะไปเรียบร้อยแล้วจ้ะ
How did I already win? <laughs> I won!
ฮะ
No. Wait, no, I just realized.
I won! I won! I won!
น้องเจนตาชนะ
Oh.
Already?
น้องอลิเซียลืม
I didn't even realize what she was doing until she already did it.
My turn.
Alright, he's against me. Caitlin. Go.
Watch out.
มาดูเขาเล่นกันจ้ะ
Give me all you got. Ah! Win.
โอ้ <laughs>
But you know about rolling down in the
I win.
เย้
You slap the floor. Where's my tea? All right, my turn. I'm a banana. <laughs>
Ow. That's funny.
Ow, your nails!
Oh, I didn't mean to do that.
Your nails!
Okay. Your turn. Your turn.
<laughs> Oh my I just. Oh, fine. I lost. <laughs>
Yes, you did. Yes, you did. Three. Miss Mary Mack, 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 all dressed in black, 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 with silver buttons, buttons, buttons all down her back, back, back.
Miss
She asked her mother, mother, mother for 50 cents,
for 50 cents.
cents, cents to see the elephant, elephant.
ขอบคุณจ้า ขอบคุณทุกๆคนนะจ้าที่เป็นกำลังใจให้แหววแล้วก็ครอบครัวแหววมาตลอด คลิปวิดีโอคลิปนี้แหววก็ขอจบเพียงแค่นี้จ้ะ สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
Oh my god. Tired too easily.